ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แจ้งข่าว ตัว EA Buffet นะครับ ของทางเพจ AX Bot นะครับ <coughs> ก็จะมี เบื้องต้นนะครับ จะมีเริ่มก่อน 4 ตัวนะครับ ก็จะมี EA nonfarm นะครับ เทรดข่าว แล้วก็ตัวเทรดสั้นนะฮะแล้วก็ตัวเน้น rebate DD ต่ำกำไรน้อยนะครับ แล้วก็เป็นตัว Panel ซ้อมเทรดนะครับ ตัวนี้ก็ รวมๆกันก็มูลค่าเกือบ 5,000 แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ โดยเราจะ มี test ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับทำแล้ว test ออกมาเรื่อยๆนะครับเพราะ test มันใช้เวลานะครับ แต่พวกนี้ test เสร็จแล้วก็มีปล่อย run จริงไปบ้างแล้วนะครับ ก็ยัง มี ตัวนี้ก็ nonfarm ก็ไปดูในคลิป รีวิวที่มีอยู่นะครับ ส่วน A Panel ก็มีคลิปรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะครับ อีก 2 ตัวเนี่ยเราทยอยทำคลิปรีวิวแต่ละตัวให้อีกทีนะฮะ ก็ จะเป็น EA ที่จะเป็นแบบเสิร์ฟให้ไม่อั้นนะครับ ตลอด 1 ปี นะครับ ตัวนี้ก็จะมีหลายเรื่องอีกหลายตัวเลย ซึ่งตัวล่าสุดเนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวปั่นหลอด test เป็น 1 ปีนะครับ เป็นของ ทองนะฮะ ก็ทุนเริ่มต้น 1,000 1,000 ที่โบ XM นะครับ ก็หมด 1 ปีก็กำไรไป 3,900 นะครับ รวมทุนก็เป็น 4,900 นะครับ ซึ่งดาวเพิ่งจะ 5.6% นะครับ ส่วน ฝั่งของ Equity ดาวไป 34% นะครับ น้อยมากเลย นะครับ ตัวนี้ก็ผลงานดีนะครับ test ปรับจูนมา หลายเดือนละนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมปล่อยออกไปอยู่ในชุดของ EA Buffet นะครับจะเห็นว่ากำไรแต่ละเดือนเนี่ยเป็นบวกตลอดเลยนะฮะ สีฟ้านำหน้าสีแดงหมดเลยนะครับ ก็บวกไปเกือบ 4,000 นะครับ 4,900 เกือบ 5,000 นะฮะ ครับผม ก็จะเป็น MT5 MT4 นะครับ ส่วนใครอยู่ในกลุ่มก็จะ กลุ่ม VIP เนี่ยครับ สามารถ request ขอให้ปรับแก้ จุดไหนบ้าง สามารถแจ้งได้นะฮะ จะมีการปรับให้นะครับ เพราะว่า EA ทั้งหมดเนี่ยผมเป็นคนเขียนเองทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งก็จะรู้จุดอ่อนแล้วก็ จุดแข็งของแต่ละตัวเพราะผ่านมือมาหมดแล้วนะครับ สามารถ ปรับ จูนให้ได้เลยนะฮะ ก็ เป็นข่าวดีนะครับต้อนรับเดือนแห่งความรักและก็ตรุษจีนด้วยนะฮะ ก็สำหรับ 10 ท่านแรกนะครับ จะเข้ามาใช้ EA นี่ครับโหลดไปไม่อั้นนะฮะ ใช้ได้ไม่จำกัดพอร์ตนะครับ ไม่จำกัดบัญชี นะครับ 10 ท่านแรกเพียง 990 บาทนะฮะ ก็หลังจาก 10 ท่านก็จะปรับเป็น 2,000 นะฮะ ครับ ก็เป็นรายปีนะฮะ อันนี้เป็นรายปี